นี่มันสมุดอะไรกันแน่ มับ สมุด Death Note ใช่นั่นมันสมุดของฉันเอง กล้องโฟกัสนี่จะได้เห็นชัดๆ ว้าว เฮ้ย เรียกฉันว่าลุก นายมันตัวอะไรกันแน่ เอาเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าชื่อลุก กูมีปืน และไม่ลังเลที่จะใช้มันด้วย ตามบทไม่ไม่มีแบบนี้นี่ เฮ้ยนายบ้าหรือเปล่านั่นมันปืนนะเว้ย ป่าลุกพูดถูกเสมอ มันก็ต้องแบบนี้สิ เดี๋ยวกูฆ่ามึงตอนหลังก็ได้ แค่สมุดเล่มเดียวสามารถทำให้คนตายได้ด้วยเหรอ สัตว์ มันจะจริงอย่างที่ว่าไหม สวัสดีครับอยู่กับโทนี่เล่าข่าวนะครับผมอืมวันนี้มีข่าวฆาตกรรมเกิดขึ้นครับโดยคนที่ฆาตกรรมนั้นก็คือทักดนัยมาลาชื่อเพื่อนผมเอง เฮ้ย วับ เขียนชื่อ ทักดนัยมาลา รอสี่สิบวิ กูมายังไม่ถึงวินาทีนึงเลยไอ้เวน ข่าวสั้นครับ ทักดนัยตายแล้วครับผม มันก็แค่เรื่องบังเอิญละน่า นี่มันยังไม่รู้จริงเหรอเนี่ยว่าเป็นเพราะสมุด โคตรโง่ ไอสัตว์ลูกมึงพูดอะไรกูได้ยินนะไอสัตว์ เปล่านี่ เหรองั้นมึงไม่ต้องแดกแอปเปิลนะ ฆ่ามันตอนนี้ยังทันปะเนี่ย อี สวัสดีครับผมแอลผมเป็นนักสืบผมต้องพูดผ่านคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับผม ใช่หรือวาตาลิ ครับ จากที่ผมสืบสวนก็ได้พบว่าคิระเป็นเด็กวัยมหาลัยครับผม แล้วรู้ไหมว่าเป็นใคร ก็ลูกของคุณไงไลท์ยางามิ ลูกกูเหรอ โอ้ย ใช่เหรอครับท่าน ไม่รู้ สวัสดีครับ ผมคือแอล อืม ปัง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  ถ้าผมเป็นคิระจริงเนี่ย ป่านนี้พวกคุณตายหมดแล้วล่ะ จริงไหมครับคุณยางงาไม่เออ โอ้พระเจ้า คุณทำอะไรกับน้องชายผมเนี่ยอุ้ย มัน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 กูไม่เกี่ยว มันเป็นคีระ ขอโทษด้วยนะเรื่องน้องชาย ขอนั่งด้วยนะ จะจับตามองลูกของฉันไปอีกนานเมื่อไหร่ฮะเรียวซากิ ยังไม่รู้ แต่ถ้าไลท์อ่ะเป็นคีระจริงเนี่ย จะมีโทษถึง ประหาร พ่อครับ อะไร พ่อครับ ให้ผมเข้ากรมตำรวจช่วยพ่อจับคีระนะครับผม เอ่อ พวกเรายินดีต้อนรับ ในที่สุดก็ได้เจอ ไลท์ยางามิ เจ้านี่สินะ คือแอล ฉันต้องฆ่าแกให้ได้ นี่น่ะเหรอ คนที่ตามหาอยู่ งั้นขอแอปเปิลลูกหนึ่งดิ ไลท์ขอแอปเปิลหน่อยได้ป่ะ อืม มึงไม่ให้ใช่ไหม มึงไม่ให้ รอกูแป๊บหนึ่ง ต้นคลิปมึงยิงกูใช่ไหม ถึงคิวกูละ